สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้เกอร์มาแจกแจงตารางการแข่งขันของกัปตันผู้นะครับ หลายคนเนี่ยอาจจะสับสนกันบ้างนะครับ ว่ากัปตันผู้เนี่ยแข่งวันไหนนะครับ ซึ่งแน่นอนครับกัปตันผู้แข่งในวันพรุ่งนี้นะครับหกโมงเช้านะครับเพื่อนๆเอาเป็นเวลาไทยเวลาบ้านเราเนี่ยก็คือแข่งวันที่ สิบสี่ เวลาหกโมงเช้าครับอ่าก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามารอเชียร์กัปตันผู้นะครับซึ่งต้องบอกว่าคู่แข่งของกัปตันผู้เป็นทางด้านของซานดิเอโกโมโจครับมีทางด้านของลีแดยองนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆนะครับกับทางคู่นี้นะรวมถึงครับในเรื่องของวันนี้ครับโคโววีลีกครับฮุนไดเจอกับ IBK ครับเราเชียร์ฮุนไดกันเต็มๆนะครับถึงแม้ว่าไม่มีน้องสองแต่ฮุนไดก็เป็นทีมของน้องสองครับและวันนี้สำคัญมากๆครับถ้าฮุนไดสามารถทำให้ IBK ไม่มีแต้มได้นะครับนั่นหมายความว่าทางฝั่งของไฮพาร์ทก็ยังจะอยู่ top four ต่อไปครับแหมวันนี้เราต้องลุ้นเชียร์ฮุนไดกันแบบเต็มๆเลยนะครับและเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรนะครับเกอร์จัดหนักจัดเต็มให้นะครับ เราไปเรื่องที่เรื่องแรกเลยครับนั่นก็คือเรื่องของลีกอเมริกานะครับกัปตันผู้พรพรรณเกิดป่านะครับจะลงทำการแข่งขันในวันพรุ่งนี้นะครับซึ่งแน่นอนว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆนะครับเพราะว่าคู่แข่งเนี่ยก็คือซานดิเอโกโมโจนั่นเองนะเป็นทีมของทางด้านลีแดยองนะครับแน่นอนว่าทั้งคู่นะครับเคยอยู่ทีมเดียวกันนะครับเมื่อตอนที่เล่นให้กับลาปิสบูคาเรสต์นะครับโคจรมาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับในลีกสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าทางฝั่งของออร์แลนโดครับก็มุ่งหมายที่จะทำสถิตินะครับชนะ สิบ นัดติดให้ได้นะครับล่าสุดเนี่ยชนะมา เก้า นัดติดแล้วนะครับแน่นอนครับตอนนี้ครับทีมออร์แลนโดนะครับอยู่อันดับที่หนึ่งของตารางคะแนนนะครับส่วนทางด้านของซานดิเอโกโมโจเนี่ยอยู่ก็เรียกว่าอันดับที่เจ็ดของตารางคะแนนนะครับแน่นอนว่าทั้งสองทีมเนี่ยก็หมายมั่นปั้นมือที่จะต้องเก็บชัยชนะให้ได้นะครับโอ๊กว่ามันก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยนะในเกมเกมนี้นะครับในความคิดของโอ๊กเนี่ยโอ๊กมองว่าออร์แลนโดดูดีกว่านะครับด้วยความมั่นใจนะครับด้วยด้วยหลายสิ่งหลายๆอย่างโมเมนตัมมันมาทางออร์แลนโดนะครับเจอกับทางด้านของซานดิเอโกโมโจเนี่ยก็อาจจะต้องระวังนิดนึงเพราะว่าซานดิเอโกโมโจก็เป็นทีมที่เล่นได้ค่อนข้างหลากหลายเหมือนกันนะครับเพื่อนๆอันนี้อุ๊กว่ามันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆนะครับมาเจอกับทางด้านของออร์แลนโดจริงๆเนี่ยอุ๊กว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่สนุกน่าจะเป็นอะไรที่ดวลกันเดือดนะครับแน่นอนครับว่าในเรื่องของการเจอกันเนี่ยอุ๊กว่ามันมีในเรื่องของกระแส ทางหลายๆทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเจอกันระหว่างเซตเตอร์ของเกาหลีกับเซตเตอร์ของไทยการการลุ้นว่าทางด้านของวากิรีเนี่ยจะสามารถชนะนัดที่สิบได้หรือไม่ติดต่อกันนะครับแล้วก็เป็นทางฝั่งของซานดิเอโกโมโจจะสามารถหยุดความร้อนแรงของออร์แลนโดวาคิรีได้หรือเปล่าครับมันก็มีหลากหลายประเด็นนะครับโอ๊กว่าประเด็นหลักๆเลยเนี่ยคงจะเป็นการจับตานะครับระหว่างการเซตเนาะของกัปตันผู้แล้วก็ลีแดยองครับว่าแต่ละคนเนี่ยมีทักษะวิธีการเซตเป็นอย่างไรแล้วก็เป็นเป็นคนเอเชียด้วยกันทั้งคู่โอ๊กว่าตรงนี้มันน่าสนใจนะครับว่าจะเป็นอย่างไรเนาะจุดแข็งของทางฝั่ง ของออร์แลนโดวาคิรีนะครับแน่นอนว่าก็เป็นกัปตันผู้ของเราเนี่ยแหละครับเพื่อนๆจังหวะการเซตหลอกจังหวะการเล่นที่แน่นอนครับ tempo จังหวะการเล่นเนี่ยดูจะแตกต่างไปนะครับจากมือเซตคนอื่นแล้วก็ทีมอื่นๆนะครับบอกว่าตรงนี้ก็เป็นจุดแข็งนะครับแล้วก็การกระจายแต้มกันตีก็ถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับก็รอดูกันครับว่าจะเป็นอย่างไรย้ำกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆนะสิบสี่มีนาคมนะครับเวลาหกโมงเช้าตามเวลาบ้านเรานะครับเพื่อนๆเอ้าลีกอเมริกาก็ประมาณนี้ครับทีนี้ครับเรามาดูวอลเลย์บอลของเกาหลีกันสักนิดนึงครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับแน่นอนครับวันนี้เป็นการแข่งขันกันระหว่างฮุนไดกับ IBK ครับเกมเกมนี้มีความสำคัญมากๆเลยนะครับเพื่อนๆก็ต้องบอกว่าตอนนี้ครับฮุนไดครับห้านัดหลังสุดนะครับแพ้ไปสามชนะไปสองนะครับเช่นเดียวกับ IBK ครับแพ้สามชนะสองนะครับผลงานห้านัดหลังสุดเนี่ยถือว่าพอๆกันเลยนะครับส่วนในเรื่อง Head to Head ที่เจอกันครับเจอกันมาแล้วห้านัดในฤดูกาลนี้นะครับก็เป็นทางฝั่งฮุนไดเนี่ยชนะไปสี่แล้วก็แพ้เพียงแค่หนึ่งเท่านั้นนะครับ Head to Head เนี่ยฮุนไดค่อนข้างจะข่มพอสมควรเลยซึ่งแน่นอนครับเกมวันนี้เนี่ยโอ๊คมองว่ามันเป็นเกมที่มีความสละสำคัญพอสมควรเพราะว่าฮุนไดเนี่ยพวกเขาก็ต้องการจบในตำแหน่งอันดับที่สองนะครับส่วนทางฝั่ง IBK พวกเขาก็ต้องการจบในอันดับที่สี่แน่นอนอยู่แล้วนะครับเกมการเจอกันในวันนี้เนี่ยโอ๊คมองว่าฮุนไดก็จำเป็นที่จะต้องชนะครับจำเป็นที่จะต้องเก็บแต้มให้ได้เพื่อที่ว่าไม่ให้เลสปาร์คแซงนะครับเกิดวันนี้แพ้ขึ้นมาไม่ได้สักแต้มเนี่ยโอกาสที่เลสปาร์คจะแซงเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับส่วนทางฝั่งของ IBK เองครับพวกเขาก็เพียงต้องการแค่หนึ่งแต้มนะครับเพื่อที่จะแซงไฮพาร์ทขึ้นไปอยู่อันดับที่สี่ให้ได้นะครับจริงๆ IBK เนี่ยชนะได้ก็ดีในมุมมองของเขานะแต่ถ้าแพ้เนี่ยมีสักหนึ่งแต้มก็แซงไฮพาร์ทขึ้นไปแล้วครับเพื่อนๆอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยตามหลักที่พวกเราคุยกันเนี่ยยังไงวันนี้ต้องเชียร์ฮุนไดกันเต็มที่ครับเพราะว่ายังไงก็ได้ครับไม่ให้ IBK มีแต้มครับไฮพาร์ทของโมเมเนี่ยก็จะยังอยู่อันดับที่สี่ต่อไปครับโอ้โหก็เป็นอะไรที่ดูเดือดนะครับวันนี้ร่วมเชียร์ร่วมเป็นกำลังใจให้กันนะครับสำหรับเราเชียร์ฮุนไดกันเต็มที่อยู่แล้วนะครับจุดแข็งของฮุนไดแน่นอนครับถึงแม้ไม่มีน้องสองเนี่ยเขาก็น่าจะใช้โกเยริมลงเล่นแทนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในรูปแบบวิธีการเล่นเนี่ยโอ๊คมองว่าเขาก็ต้องอาศัยระยะเวลาในการปรับจูนอยู่พอสมควรเพราะเราก็เห็นได้ชัดเลยครับว่าตั้งแต่น้องสองเจ็บไปเนี่ยฮุนไดใช้เวลาอยู่พักหนึ่งเลยนะครับเพื่อนๆในการที่เขาเรียกว่าเคี่ยวกรำนะครับในเรื่องของระบบเอาแบบให้มันลงตัวที่สุดนะครับเพราะว่าฮุนไดเนี่ยลงตัวมากๆเมื่อตอนมีน้องสองอยู่พอไม่มีน้องสองแน่นอนครับการเปลี่ยนแปลงการเพิ่มเติมระบบการแก้ไขระบบเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลานิดนึง นะครับซึ่งถ้าเรามองตรงเนี้ยถามว่าฮุนไดมาในทิศทางที่ดีไหมโอ๊กว่าก็เริ่มมาในทิศทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับโอ๊กก็เชื่อว่าตัวโค้ชเนี่ยน่าจะใช้ผู้เล่นตัวจริงแหละเพราะว่าระบบมันยังไม่นิ่งเพื่อนๆต้องยอมรับว่าระบบมันยังไม่นิ่งพอระบบมันยังไม่นิ่งเนี่ยก็อาจจะต้องมีการเพิ่มเติมในเรื่องของผู้เล่นตัวจริงไปเรื่อยๆนะครับในทุกๆแมตช์นะครับหลายๆคนเนี่ยอาจจะมองว่าทำไมไม่ใช้ตัวสำรองกลัวนักกีฬาบาดเจ็บอะไรแบบนี้แต่ว่าเนี่ยแหละครับด้วยความที่ฮุนไดระบบอ่ะมันอาจจะยังไม่เสถียรเท่าไหร่ก็เลยจำเป็นที่ต้องใช้ผู้เล่นตัวจริง ไปก่อนนะครับเรื่อยๆนะส่วน IBK ครับแน่นอนครับพวกเขาก็คงจะทำเต็มที่นะครับเพราะว่าทุกๆแต้มของเขามีความหมายนะการขับเคี่ยวเคี้ยวฟันในในอันดับที่สี่เนี่ยก็ยังคงดุเดือดนะครับ IBK โอ๊คมองว่าเขายังไงก็ได้นะจริงๆสามหรือสองแต้มขอให้ชนะเนี่ยน่าจะ happy แล้วนะครับซึ่งก็วิกตอเรียกับทางด้านของฮาคยองโอ๊คว่าการเข้าขารู้ใจก็ดูดีขึ้นเรื่อยๆเหมือนกัน สิ่งตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจเหมือนกันครับว่าทางฝั่งของ IBK จะทำได้ดีแค่ไหนนะครับก็วันนี้ห้าโมงเย็นนะครับเรามาร่วมเชียร์ฮุนไดนะครับให้สามารถเอาชนะ IBK ให้ได้นะคือทำยังไงก็ได้เอาชนะไม่พอนะคือต้องไม่ให้ IBK มีแต้มด้วยเพื่อที่ว่า High Pass ของโบเบจะได้อยู่อันดับที่สี่ต่อไปนะครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่ยงนำมาฝากเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรเนี่ยสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับแต่ต้องคอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะครับเรามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเรามาพูดคุยกันนะครับวันนี้เกอร์ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่นะครับขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากเลยนะครับเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับเจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับ